ที่อยู่ในแวดวงการวิจัยแล้วก็มีความสำคัญ ซึ่งในครั้งนั้นถือว่าก็พยายามที่จะนำเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงนะเรื่องของการที่มีการนำเรื่องวิจัยนวัตกรรมเนี่ยเข้าไปทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพในช่วงปี หกสาม ต่อเนื่องถึงช่วงช่วงต้นปี หกสี่ ซึ่งก็มีเรื่องราวสำคัญสำคัญเกิดขึ้นหลายเรื่องนะคะในสถานการณ์เรื่องโควิดในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบเศรษฐกิจและสังคม ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ได้มีการเริ่มต้นในเชิงกลไกก็คือการได้เรียนเชิญนักวิจัยดีเด่นนะคะแห่งชาติ ซึ่งได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาร่วมพูดคุยนะคะ ครั้งก่อนนะคะหนึ่งท่านนะคะท่านได้ให้ความกรุณามาจากคณะศิคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะนั้นจะเป็นนักวิจัยในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงอีกเช่นกันนะคะจากนักวิจัยดีเด่นนะคะแห่งชาติในสาขาวิศวกรรมและอุตสาหกรรมวิจัยท่านศาสตราจารย์ดรสุชาตินะคะท่านมีความเชี่ยวชาญสูงนะคะใน งานทางสายวิศวะและก็อุตสาหกรรมนะคะในเรื่องวัสดุคอมโพสิตมีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็มีความสำคัญต่อการยกระดับในเรื่องของการวิจัยและการของประเทศเป็นอย่างมาก ในส่วนของงานแบบนี้นะคะเราคงจะได้เห็นภาพการพูดคุยแล้วก็การสื่อสารกันอย่างต่อเนื่องในช่วงปี หกสี่ วช.เองพยายามจะสร้างกลไกให้เกิดเวทีของ สื่อมวลชนในการที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนในกิจกรรมในประเด็นที่มีความสำคัญที่รับความสนใจนะคะจากทางแวดวง สามารถที่จะสื่อสารนะคะต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับตัวผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในประเด็นที่มีความสำคัญนั้นๆใน เอ็น อาร์ ซี ที Talk ก็จะเป็นเวทีของท่านสื่อมวลชนนะคะในการที่จะสื่อสารในสิ่งที่เป็นภาพความสำคัญของเรื่องระบบวิจัยนวัตกรรมออกไปสู่สาธารณะซึ่งในครั้งนี้ เอ็น อาร์ ซี ที Talk ครั้งที่สองได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะจากท่านนักวิจัยดีเด่นในสาขาวิศวกรรมและอุตสาหกรรมวิจัยที่กำลังจะ ได้ มีการมอบรางวัลนะคะจริงๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงวันของงานวันนักประดิษฐ์ซึ่งก็จะมีการมอบรางวัลการวิจัย แห่งชาติเป็นประจำทุกปีแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ได้มีการเลื่อนช่วงเวลาไปนะคะปีนี้เราจัดกันในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแต่ยังคงเป็นงานที่มีความสำคัญสำหรับนักประดิษฐ์นักวิจัย อย่างมากเช่นเดิมนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนักวิจัยดีเด่นนะคะท่านอาจารย์สุชาติท่านสื่อมวลชนนะคะในการที่ให้เกียรติวช.มาร่วมพูดคุยใน เอ็น อาร์ ซี ที Talk ครั้งที่สองในวันนี้ก็ขออนุญาตที่ใช้เวลานี้ในการ ใช้คำว่าเปิดกิจกรรมนะคะในการที่จะมีส่วนร่วมใน เอ็น อาร์ ซี ที Talk ครั้งที่สองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผวชด้วยนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านยังอยู่บนเวทีสักครู่นะครับเพื่อที่ลำดับถัดไปนั้นท่านจะ